ทบกระแทกกระเทือนกันบ้าง แต่ทั้งหมดก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มันคล้ากัน เห็นไหมครับ สมพอกันมันก็มันคอกินประมาณนั้นนะครับสำนวน นั่นแหละคือคู่ทุกข์สุข ต่อไป คู่จองเวรจองกรรมกันนะกันคู่นี้เจอหน้ากันปุ๊บ ขึ้นต้นด้วยภาษาก้อนหินทั้งนั้นเลย แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ นี่แหละก็เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมข้ามภพชาติมานับไม่ถ้วน นี่เฉพาะคู่สามีภรรยา คนที่เป็นลูกเต้าเราก็มาเกิดเหมือนกันทำนองเดียวกันครับท่านบางคนเกิดมาผลาญพ่อแม่ชิบหายไปป่วงเลย บางคนก็ส่งเสริมพ่อแม่มาตลอด ให้เข้าใจตรงกันให้ได้ นะ เรียกว่าวิบากกรรมของแต่ละบุคคล เนี่ยกฎแห่งกรรมนี่แหละก็คือพุทธะให้ไว้ตรงนี้แหละโอเคไหม กัมมุนาวัตติโลโก การเกิดเป็นทุกข์ กรรมคือ ไม่เกิดไม่ทุกข์ ไม่เกิดไม่มีกรรม ในสิ้นการเกิดครั้งต่อไปแปลว่าสิ้นทุกข์หมดแล้ว จำภาษานี้เป็นหลักให้ได้ เราต้องการจะเข้าไปถึงจุดนี้ไม่ต้องมาเกิดอีกในครั้งต่อไปโอเคไหมครับ เราต้องการตรงนี้ ปลายสุดของชีวิตต้องการตรงนี้นะครับ ที่เราว่าเข้าพระนิพพานนั้นที่เขาว่านั่นนะครับ แต่ต้องเข้าใจในบทบาทลีลาของมันด้วยมันถึงจะเป็นไปได้ ถ้าไม่เข้าใจมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความเข้าใจจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามพูดกันเป็นประจำคำนี้นะครับ ก็ขอให้เกิดความเข้าใจกันได้อย่างลงตัวที่สุดเท่าที่จะลงตัวได้ นะครับ ก็ด้วยความเคารพทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยด้วย ทุกความเชื่อ จะเป็นกลุ่มอามินอเมนโอมอมิตรพุทธ ที่ได้ยินเสียงอย่างนี้ เรานึกว่ามนุษย์ของมนุษย์นะครับ อย่าไปเอาความเชื่อมาผูกคอตัวเองใช่ไหมครับ เอาความเข้าใจให้มันอยู่กับตัวเองทั้งหมดขึ้นชื่อมนุษย์โลกมันต้องอยู่ในเกณฑ์นี้ เอาละเนี่ยทำไป ได้แค่เท่านั้น แต่ลุงหงอกมีหน้าที่ที่จะบอกว่าก่อนออกจากสมาธิให้นึกถึงผู้มีพระคุณหมายเลขหนึ่งก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หมายเลขสอง นั่นคือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม ก็คือ กลุ่มที่ดูแลแผ่นดินตรงนี้ให้เรามาเกิดตรงนี้ แผ่นดินสยามเนี่ย ถามว่าใครเป็นคนที่ดูแล จากนี้ถอยหลังไปตั้งประมาณ1,000 ปี อะไรอย่าง อะไรถ้าไม่ใช่พระมหากษัตริย์ทีนี้ นั่นแหละอย่ามองข้าม โดยเฉพาะกษัตริย์ที่เรียกว่าพระเจ้ารามคำแหงมหาราช ให้ทั้งภาษาเอาไว้เลยล่ะครับ ให้ทั้งหมดทั้งภาษา ภาษาพ่อขุนเนี่ยคือภาษาของพระอรหันต์เนี่ยลุงพูดเป็นประจำ รู้จักพระร่วงไหม พระเจ้ารามคำแหงมหาราชถอยหลังมาหนึ่งก้าวคืนนักบวชคือพระร่วง ผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เขาศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งแต่เป็นเณรน้อยกว่าลานวัดเรื่องของขอมดำดินเห็นไหมครับ นะ คำว่าขอม ไม่รู้เป็นชนชาติไหนเชื้อชาติไหน ไม่มีชนชาติไม่มีเชื้อชาติ แต่เชื่อว่ามันเป็น มันเป็นวัฒนธรรม สืบสานกันมาของมนุษย์ ภาษาขอม ภาษาขอมที่ใกล้เคียงภาษาที่เป็นภาษาที่ขอมใกล้ที่สุดก็คือภาษาเขมร นั่นแหละ พวกนี้ภาษาอาคม ก็ขอได้โปรดเข้าใจตามนี้ถ้าอยากจะเข้าใจนะ ถ้าไม่อยากเข้าใจก็ไม่ว่าอะไรกันตรงนี้ เห็นไหม นั่น โซนเอเชียเรานี่แหละครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเมืองเราเนี่ย มีลาวมีเขมร มีกัมพูชาเนี่ยกับพม่า เวียดนาม ต่อไปโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่จะอยู่เย็นเป็นสุขมากกว่าทุกๆโซนในโลกใบนี้ บอกให้ทราบเอาไว้นะ ครับ เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกัน คนสองสามชาติเนี่ยอย่าทะเลาะกัน โดยทั้งมาเลเซียด้วยเหมือนกันเข้าใจไหมครับ นะ อย่าไปมีปัญหากันนะกัน ครับ ขอเท่านั้นเองนะครับ ใครทำมาค้าขายกับ ประเทศข้างเคียงก็ทำมาค้าขายมันถูกต้องตรงไปตามณยุคนี้กำลังล้างความชั่วจากแผ่นดิน ทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วย นะมันจะเป็นดินแผ่นดินที่สะอาดสะอ้านทั้งหมด รองรับยุคต่อๆไปเรียกยุคศิวิไล